คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก น้องเพชรน้องพลอย เดือนมกราก็ 3 ขวบค่ะ เขาเกิด 12 มกรา เขาก็จะ 3 ขวบ เหลืออีก 2 เดือน ตอนนี้ 10 เดือน 2 ขวบ 10 เดือนนะคะ แต่ว่า โอ้โหย ความคิดแบบเลิศ คิดใหญ่กว่าผู้ใหญ่แล้ว กว่าเด็กน้อยแล้ว มากมากเลย บอกคือหมู่ข่อยถามหยังเขาบ่ได้คิดเลย เขาตอบเลย แล้วก็ถูกด้วย ฉลาดมาก อันมาจั่งซี้กับเว้านิทานให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเต่ากับกระต่ายนี่ เขาก็สิได้คำนี่แหละ แล้วก็มีซอมบี้ด้วยเขาว่า <laughs> ไม่ได้ไปค่ะ อ๋อ <laughs> ปีหน้าไปโรงเรียนเหรอคะ ใช่ค่ะ ปีหน้าก็น่าจะเอาเข้าเทอมโน่นแหละ เทอมหน้า เจ้าว่าผู้ใดสิไปโรงเรียนก่อน <laughs> หนูคือน่ารักแท้ มาอยู่กับเขาแล้วหมู่เจ้าสิฮู้เลย ความน่ารักของเขาแบบล้วนๆ เลย ไร้เดียงสาแล้วก็น่ารักมาก เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อย ไม่เหนียวเหนอะหนะ อันนี้รอไว้ให้ใครกินก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ <laughs> ยายเหงาแน่เลย เต้าแฝดไปโรงเรียน แม่นค่ะ เอามาอีกแล้ว
เพชรมาอีกแล้วอะ
เพชรมาทำไม โอ้ พลอยมาทำไม พลอยมาหาใคร
หายายแตน
หายายแตน
เพชรพลอย เพชรร้องไห้
ทำไม ใครทำ
พลอยทำนี่แหละ
โอ้ย พลอยทำนี่แหละ พะนะ มุกเจ้าเบิ่ง อ้าว <laughs> อ้าว โอ้ พอแล้วค่ะ ดีกันค่ะ ดีกัน ดีกันนะ ดีกัน
แต่พี่พลอยเรียกมามาหนูว่า
อ๋อ พี่พลอยบอกว่าพี่พลอยขอโทษ พี่พลอยทำนี่เองนี่แหละ พี่พลอยบอก ยายสารภาพกับยายแล้วว่า เอานมให้น้องหน่อยได้ไหม คนละอัน
ไม่
เอาละไม่รักน้องแล้วเหรอ ดูน้องหลับตานะอ่ะหลับตาหน่อย น้องเพชรหลับตายัง น้องเพชรหลับตายังคะ เอาไม่ยังไงไม่ก็มันจะไม่ได้ไง หนูต้องหลับตาก่อนไง ดูดูหลับตายัง พี่พลอย น้องเพชรหลับตาแล้วค่ะ
งแน่อีแม่
<laughs> ขอเงินเนี่ยอีแม่ <laughs> อีแม่มีเงินอยู่บ่อีแม่ อีแม่เอ้ย
หนูอยากจะกูกิ๊บกูกิ๊บ
มึงมึง ไม่เอาไม่เอามันสกปรกแล้วมันเปื้อนแล้วยายเก็บเรียบร้อยแล้วน่ะหนูไม่ต้องไปทำมันเลอะ เอามา ขอเงินในอีแม่
ไม่
เอาขอเงินในอีพอ
โอเค
โอ้
ขอยืนได้อีกแม่นะไอ้ไม่ใจนะ
ขอเงินหน่อยค่ะ
No.
เอา
มาให้ห้าหนึ่งอะ
หลับตา หลับตาแล้วนะ ขอหน่อยได้ไหมคะ ขอหน่อยจ้า
เดี๋ยว
หลับตาแล้วค่ะ หลับตาอยู่
เอาตังค์ให้พี่ตาได้ก่อน
ไม่ไม่เอานมค่ะ เอานม หลับตาแล้วค่ะ
เอาดับตา
ได้หรือยังนะ ติ๊กตัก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 เออติ๊กตอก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 อ่ะเออผู้ใดหยิกคอยผู้ใดหยิกผู้ใดหยิกคอยเออตีปาก
แล้ว
ยอมแล้วเหรอ
กินอ่ะ
ยอมหรือยัง
ไม่ยอม
ไม่ยอมเหรอ
อยากกิน
ไม่ยอมจะให้ทำยังไง
มากิน
ไม่เอาว้ายบอกไม่ฟัง บอกว่ามันเปื้อน
หนูกลัวผี
นั่นแหละไปไปไปใส่รองเท้ายายพาไปออกกำลังกายไปไป
โอเคอ่ะ
เอาแบ่งกัน เอาแบ่งกันละโอ้ยนมยายหายละโอ้โหนมยายเปื้อนหมดเลย <laughs> อ่ะถือไปเลย
ของพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ของพลอยอยู่ไหนอะแบ่งกันไหมมามามาแบ่งพี่หน่อยเอาแบ่งแล้วน้องเพชรแบ่งให้น้องเพชรแบ่งให้
หลับตาก่อน
หลับตาก่อนหลับตาก่อน
แต่น้อง
อยู่ไหนนะ
นั่งน่ะอยู่ไหน
หลับตาหลับตาหลับตาอ่ะหลับตาหลับตาได้ยังโอ้ได้แล้วโอ้ไหนนะ
หายไปเลยอ่ะ
เอามาให้เหอะเด้ออ่ะงั้นเราก็ไปใส่รองเท้ากัน ออกไปข้างนอกกันเราไม่อ่ะมาแล้วนั่นได้แล้วหลับตาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ เออ
เพื่อน
เขาถือว่าเขาเป็นพี่ไงน้อยเจ้าเห็นช็อตว่าเด็ดเด็ดบ่นี่เวลาเขารักกันนี่น่ารัก ไหนทำนี่เขาเป็นพี่เขาจะตบหัว
เปื้อน
มันเปื้อน มันเปื้อนกระเป๋ายายไงกระเป๋ายาย ไปเราไปวิ่งกัน วิ่งข้างนอกจ็อกกิ้งกันนะเรากินของหวานแล้วไม่ไหวแล้วต้อง